ด้วยด้วยรู้ๆกันอยู่เนาะถ้าใครเล่นเกม MOBA จะรู้ว่า L toxic หนักมากแล้วไม่ต้อนรับผู้เล่นใหม่เลย อย่าง Dota อะมันยังมันมันยังรับต้อนรับผู้เล่นใหม่นะพี่
อ้าวเหรอ อ้าวเหรอ
มันยังพอรับบ้างนะแต่ L ไม่เลยพี่
ทำไมอ่ะตอนแรกฉันนึกว่าดอทมันมากกว่าซะอีก
ไม่พี่ คืองี้ระดับความ toxic อะผมว่า Dota อาจจะ toxic มากกว่า แต่
อูตังอินาโมโบโบอะนะ
Dota ใช่คือ Dota มันเป็นแบบ มันเปิดให้ toxic อะพี่พี่ get feel ไหม
ใช่ไง
มันเปิดให้
อืม
toxic แต่ L อะด้วยความที่ว่ามันพยายามไม่ให้ toxic พี่ เหมือนคนโดนกดไว้อะคนมันก็จะ
อืม
toxic หนักพี่
อ้าว
คือทุกช่องอะมันก็จะเอาให้ได้อะพี่ แล้วซึ่งแบบ พอถ้าเจอผู้เล่นใหม่ปุ๊บเขาด่าเลยอย่างอย่างผมอะผมยังพอๆบ้างเอ้ยถ้าผู้เล่นใหม่ผู้เล่นมาฝึกเอ้ยคุณมาฝึกใน
อืม
rank ทำไมอะคุณทำงี้นะคุณอย่าไปโยนนะผมก็ยังปลอบใจบ้างตีตบตบบ้างอะไรเงี้ย
อืม
แต่อย่าง อาร์ วี ก็มีนะก็ด่าผู้เล่นใหม่ก็มีแต่ไม่ได้หนักมากแต่ L อ่ะ สุดๆสุดๆซึ่งหนักในกลุ่ม L อ่ะ มีคนมาถามว่าเป็นผู้เล่นใหม่เพิ่งมาหัดเล่นตัวไหนดีครับ ก็มีแต่คนบอกหนีไปเกมหมาหนีไปซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่มึงหนีไปเถอะมึงอย่ามาเสียเวลาเสียสุขภาพชีวิตกับเกมที่เลย
แล้วส่วนใหญ่เขาจะ toxic กันด้วยวิธีไหนเหรอเพราะว่าอย่าง
ซึ่งผม
.A มันก็กดกดอะไรอ่ะกด emote เจ็บกดเสียงซาวเสียงแล้วก็ด่าพิมพ์ด่าอีตังอินาโมโบโบอะไรเงี้ย
อืมแต่ว่า
จี จี Easy อะไร
L ส่วนใหญ่จะ toxic หนึ่งช่องแชทโดนเกมออกเกมปกติแต่ว่าโชคดีที่มันไม่ได้เหมือน Dota ไงไม่งั้นผมว่าหนักถ้ามันมีระบบเหมือน
อืม
Dota นะผมว่าหนักกว่า Dota แน่นอน
กดเสียงอะอมตะกามกันรัว
เอออะไรประมาณนั้น คือถ้าผมว่า แอล แอล ตีของได้อะเหมือน Dota อะแม่งตีของกันเกมแน่นอนตีของกันทุกเกมแน่นอน
ๆเออใช่ เออถ้าตีของได้นะอือหือ
เออแต่ยังดีนะ Dota เดี๋ยวนี้ตีของไม่ได้แล้วนะตีของแล้วระบบแบนอัตโนมัติเลยนะ
อ่ะ จริงปะเนี่ยก็คือตีของได้เหรอ
จริง
ยังตีของได้อยู่แต่ถ้าตีแล้วมีโอกาสโดนแบนเหรอ
ใช่มีโอกาสโดนแบนหลังจบเกม
อ๋อเขายังเขายังให้โอกาสคุณตีอยู่นะแต่ถ้าเกิดคุณตีก็อาจจะอาจจะโดนแบนแทน
ใช่ คือ Dota รู้สึกกลางปีที่ผ่านมามั้งเขาปรับระบบใหม่
หรือว่า
เขาปรับระบบ พวก toxic ให้เข้มขึ้นจากการพวก toxic ให้เข้มขึ้นแล้วก็จัดการพวก smurf คืออย่าง
อ่าใช่เสมอไปเห็นพูดขึ้นชื่ออยู่ว่าแบบว่าเดือดอยู่
ใช่คือ คืออย่างท็อก toxic อ่ะเขาจัดการเข้มเพิ่มขึ้นแต่ไม่ได้เข้มมาก เพราะว่า Dota เขาวาววาวเขาเห็นความ toxic เป็นเหมือนการเล่นจิตวิทยา
ใช่ไง
แต่ Smurf อ่ะเขาไม่ชอบเพราะว่า Smurf อ่ะมันทำให้ระบบ rank เสีย
อ่าใช่ถูกต้อง
อ่า แล้วสังเกตป่ะมันจะมีช่วงหนึ่งที่โปรโอยมากเพราะบางทีโปรอ่ะเขาไม่อยากเล่น rank เข้มเขาอยากเอา Smurf ไปผ่อนคลายบ้างใช่ไหม
ใช่
ซึ่งวาวอ่ะก็เลยออกกฎว่าโปรมี Smurf ได้แค่หนึ่ง ไอ ดี เท่านั้นก็คือมี ไอ ดี หลักกับ ไอ ดี Smurf สอง ไอ ดี เท่านั้นแล้วต้องแจ้งด้วยว่า ไอ ดี Smurf เป็น ไอ ดี อะไร
อ๋อ เดือดเลยเนี่ย
อาร์ ที ซี เลยโดนแบนช่วงหนึ่งไง เพราะว่า อาร์ ที ซี แม่ง toxic
อ่า
ใช้ใช้ทั้ง ไอ ดี หลักไป toxic ใช้ทั้ง ไอ ดี Smurf ไป toxic แล้วก็มี ไอ ดี Smurf อีกเป็นล่ำเป็นสันไปเล่น
เพราะฉันก็ยอม
แล้วก็โดน
เพราะฉันก็ยอมรับว่าทุกๆครั้งที่เล่นเกม .A มันเหมือนกับต้องมานั่งลุ้นอะว่าแบบว่าทีมเราจะมี Smurf ไหมทีมเขาจะมี Smurf ไหมอะ มันกลายเป็นความรู้สึกแบบนั้นทุกครั้งที่เล่นแล้วอะตอนแรกๆตอนช่วงที่ฉันเล่นอยู่นะ
ใช่ แต่แต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วครับ เพราะว่าถ้าถ้าทางวาวมันจับว่าคุณ Smurf ปุ๊บ แบน ไอ ดี นั้นเลย
แล้วเขารู้ได้ไงว่า Smurf อะดูไหม
อันนี้
เขาเช็คจากอะไรอะรู้หรือเขาไม่ได้บอกชัดเจน
ไม่บอกชัดเจนแต่ อันนี้จาก อันนี้ผมบอกเลยนะ
อืม
จากประวัติที่ผมเคยช่วยเพื่อนปั๊ม rank มา
อ่า
อ่า เพราะว่าไม่มีอะไรทำเฉยๆหนึ่งดูจากอะไร ดูจาก win rate ถ้า win rate มันสูงปกติ
อืม
ผิดปกติอะ แต่อยู่ใน rank ไม่สูงมาก อันนั้นอะปั๊มแน่นอน Smurf แน่นอน อย่างที่สอง ถ้าอย่างของ อาร์ วี อ่ะฮีโร่มันต้องซื้อ หรือได้ฟรีมา แต่มันไม่ได้ฟรีทุกตัวไง ถ้าฮีโร่น้อย ฮีโร่ไม่เยอะมาก win rate สูง
อืม
rank สูง หรือ rank กลางๆ เนี้ยปั้นหรือ Smurf แน่นอน หรือซื้อ ไอ ดี
อ๋อ
อ่า หนึ่ง ถ้าดูแล้วหลังจบเกม win rate สูง แล้วเล่นเล่นเก่งจริง อันเนี้ยมึง Smurf แล้ว อ่า แต่ถ้ามึง win rate เยอะ แต่มึงเล่นห่วย อะไรเนี้ยมึงซื้อ ไอ ดี มา ซื้อ ไอ ดี อ่าแต่ถ้าอย่าง
ก็แปลว่ากรณีซื้อไอดีก็จะไม่โดนแต่กรณี Smurf โดนเหรอ
อ๋ออย่าง อาร์ วี ผมไม่รู้ว่าโดนอะไรบ้าง แต่อย่างของ Dota ถ้ารู้ว่า Smurf รู้สึกจะแบนเลย เขาน่าจะแบน ไอ ดี Smurf ไม่ได้แบน ไอ ดี หลัก แต่ผมไม่รู้ว่าเกณฑ์การเลือกเขาอะ เรียกยังไง แต่อย่าง ไอ ดี ซื้ออะ ผมไม่รู้ว่าวาวจัดการยังไงไงพี่ เพราะอย่าง ไอ ดี เวลาซื้อซื้อ ไอ ดี Dota ใช่ไหมมันต้องขายทั้ง ไอ ดี วาวถูกไหม
ใช่
ไอ ดี Steam ผมเลยไม่รู้ว่าการซื้อ ไอ ดี Steam อะ มันยังไง เพราะว่าอย่างละกรณีล่าสุดใน mod mod เกม arcade ของ Dota